สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ ผมนำเอา พระมาให้ท่านชมนะครับ วันนี้เป็น พระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่คนจีนเรียกกันว่า ซัมปอกงนะฮะซัมปอกงนะครับ ซัมปอกง วัดกัลยา วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหารนะครับ วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหารกรุงเทพนะครับ พระเครื่องนี้ปลุกเสก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ นะครับ แล้วก็มีคำจารึกนะครับว่า พระพุทธไตรรัตนนายกนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ทางด้านหลังนะครับ มีคำว่า ซัมปอกงนะครับเป็นชื่อเป็น เป็นชื่อภาษาจีนนะครับ นะครับซัมปอกงนะครับ แล้วก็มีคำมีคำว่า วัดกัลยาณมิตรนะครับ ให้ดูฐานนะครับ ฐานพระเป็นอย่างนี้นะครับ พระพุทธไตรรัตนนายก เอ่อ หรือที่ชาวจีน ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ หรือชาวจีนนะครับเรียกกันว่า หลวงพ่อซัมปอกงนะครับนะฮะ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอ่อคน ชาวไทยเชื้อสายจีนมักจะ มากราบไหว้และก็บนบานต่างๆนะครับนะฮะ วัดจะอยู่ระหว่างเอ่ออยู่ อยู่ อยู่ใกล้กับวัดอรุณนะครับฮะ วัดนี้อยู่ตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม กับ ฝั่งวัดโพตรงข้ามนะครับ ตรงข้ามกับวัดโพ ตรงข้ามมา จะจะเยื้องมานะครับนะฮะแล้วก็ อยู่ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งนะตรงข้ามวัดโพนะฮะฝั่งตรงข้ามวัดโพ แล้วก็อยู่อยู่ใกล้ๆกับวัดวัดอรุณนะครับ วัดอรุณนะฮะ แล้วจากวัดอรุณก็เป็นวัดระฆังนะครับนะ วัดวัดนี้จะอยู่ ทาง ถ้าอยู่ทางด้านขวานะครับถ้าหันหน้าทางทิศตะวันออกเนี่ยจะอยู่ด้านขวานะครับ เป็นวัด กัลยาณมิตรนะครับแล้วก็วัดอรุณ นะครับแล้วก็วัด ระฆังนะครับ ครับ